ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำนะแชมพูขิง แชมพูขิงเพียวนะ ขวดใหญ่ 500 มิลบำรุงเส้นผมนะ ฟื้นฟูเส้นผม เป็นแชมพูสระผมใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะ ช่วยบำรุงเส้นผม ตั้งแต่รากจรดปลายผมลดรังแคควบคุมความมันนะ แล้วก็ส่วนผสมจากขิงนะ เป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาตินะ ลดรังแคบำรุงเส้นผม ควบคุมความมัน ขิงนะกลิ่นหอมขิงแบบหอมสดชื่นนะ แต่ว่าแนะนำสำหรับคนที่ทำผมสีขาวนะ ถ้าใช้รุ่นนี้นะ ผมจะกลายเป็นสีเหลืองเลยนะสำหรับสูตรขิงเนี่ยนะ เป็นสูตรจากธรรมชาตินะ สารสกัดจากขิง และก็สมุนไพรจากธรรมชาติบำรุงเส้นผม เหมาะสำหรับคนที่ผมร่วงหลุดร่วงง่ายนะ ควรใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ถ้าใครที่ผมแห้งมาก ก็ควรที่จะใช้ครีมนวดผมร่วมด้วยแต่แนะนำให้เป็นรุ่นแคราตินสดนะ เพราะว่าคนที่ผมร่วงง่ายหรือว่าแบบผมขาดหลุดร่วงง่ายเนี่ย ส่วนมากคือถ้าไปใช้แชมพูอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่แชมพูเฉพาะนะ ผมมักจะร่วงได้ง่ายนะ ถึงแม้ว่าสุขภาพจะดีแล้วนะ หลังจากใช้แต่ก็ควรจะใช้อย่างต่อเนื่องนะ และครีมนวดก็ควรจะเป็นรุ่นของแคราตินนะ เพราะว่าอาจจะกลับไปร่วงอีกได้นะ เพราะฉะนั้นควรใช้อย่างต่อเนื่องนะสำหรับแชมพูเพียว แชมพูขิงเพียวนะ ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมบำรุงเส้นผม เป็นแชมพูสีเหลืองนะ เป็นสารสกัดจากขิง ก็ส่วนมากนะครีมนวดนะ อันนี้จะเป็นแชมพู ส่วนมากบางคนก็ใช้แต่แชมพูไม่ได้ใช้ครีมนวด แต่ถ้าจะใช้ครีมนวดแนะนำเป็นแคราตินสดนะ